ผมเป็นมนุษย์หัวแตงโม ผมต้องเปลี่ยนหัวทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วความลับเนี้ยห้ามให้แฟนผมรู้นะ
แกเป็นใครอ่ะ
โอ้ ผมเอง แฟรงค์ไง ทำเป็นตกใจไปได้
โอ๊ยตกใจหมดเลยอ่ะ อ้าวแล้วทำไมพันหน้าแบบเนี้ย
ผมเพิ่งไปศัลยกรรมที่เกาหลีมา
อ๋อ เออ นอนนะ
ตัวเอง น้ำอะไรอ่ะ
น้ำแตงโม
อืม อร่อยแรงจังเลยอ่ะน้ำตัวเองหวาน มาเธอเข้ามา
ได้สิจ๊ะอุ้ยตุ๊กตา น้ำอะไรอ่ะตุ๊กตาสีสดจังเลย อืมกลิ่นเหมือนน้ำแตงโมเลย ขอชิมหน่อยนะ
ขอโทษนะครับ น้ำแก้วเนี่ย ผมคั้นไว้ให้ตุ๊กตาคนเดียว ตุ๊กตา แต่งงานกับผมนะครับ
นี่เหรอบ้านแฟนใหม่พี่ ไม่เห็นจุลูหลาหมาเห่าอะไรเลย
แกเลิกอบูริจี้แฟนฉันสักทีได้ไหม
ตั้งแต่พี่คบกับมันเนี่ยผมยังไม่เห็นหน้ามันเลย
ก็นี่ไงเดี๋ยวแกก็จะได้เห็นเขาแล้ว
แล้วนี่อะไรน้องเขยมาบ้านทั้งทีไม่เห็นมีของออกมาต้อนรับเลย
นี่ไงของต้อนรับอ่ะ
แตงโม
อุ้มดีๆเดี๋ยวมันตก อุ้ม อ่ะให้มันดีๆหน่อย นี่ระวัง
ก็ระวังอยู่นี่ไง
ของต้อนรับ
กลับมาแล้วครับ
ที่รักกลับมาแล้วเหรอซื้ออะไรมาฝากเขาบ้างตัวเอง
แตงโม คุณเอาแตงโมที่ไหนมากินน่ะ
แตงโมที่คุณเอาออกมาต้อนรับให้ผมไง
ที่มันวางอยู่ตรงนี้ไง
โอ๊ย แตงโมผม หัวของผม
คุณพูดอะไรนะ หัว หัวอะไรอ่ะ หมายความว่าไงอ่ะ
ผมเป็นมนุษย์หัวแตงโม ผมต้องเปลี่ยนหัวทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วแตงโมสองลูกเนี้ย ผมเตรียมไว้เพื่อต่อชีวิตผม ถ้าผมไม่เปลี่ยนหัว หัวผมจะเน่า